ผมได้ใช้ชีวิตอันยาวนานไปกับแบบนี้ไปประมาณ 88,998 วัน แต่ทั้งที่จริงแล้ว
มันเปิดได้ถึงอาทิตย์ยังวะช่างมันเถอะ
และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผม ตอนนี้ผมกำลังดองจิ๊กซอว์และกำลังใจเต้น เพราะว่าผมจะได้ stream เปิดจิ๊กซอว์ประมาณ 4,000 จิ๊กซอว์ บอกคำเดียวว่าเจอเกลือแบบเน้นๆ แต่ถ้าว่า เมื่อผมเข้าเกมมานั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อทุกอย่างของผม หรือแม้กระทั่งเห็บพอมอย ก็ไม่เหลือให้ผมเลยแม้แต่สักกระแตแรงเดียว
นั่นคือจิ๊กซอว์นะ
และจิ๊กซอว์ทั้งหมดและเงินอีก10 ล้านของผมก็ได้หายไป ภายในชั่ว ข้ามคืน
เกลี้ยงเลยเชี่ย
และตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือให้ผมเลยแม้แต่ จะดูต่างหน้า
ใช่ไหม ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ผมได้หัวเราะแบบแห้งๆ แล้วก็บอกกับตัวเองว่า และอย่างนี้ผมจะเอาฮามอยที่ไหนไปลงด่าน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ เดินเข้าไป ในด่านแบบนี้ แล้วก็โชว์ความตะลึงให้หลายคนประจักษ์สายตาว่า ผมก็เข้าด่านได้นะ นี่เลย
เฮ้ยทำไม story ผมเปิดหมดเหรอไม่น่าใช่ เฮียก็ลงไม่ได้สักด่านนี่หว่า
ผมก็เพิ่งรู้ตัวว่า ผมลงไม่ได้สักด่าน ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินกลับไปที่เดิม แต่ถ้าว่า
ผมเดินมาผิดทางไม่ใช่ทางออกอยู่ทางนี้
ผมก็เลยเดินจ้ำอ้าว และถ้าเป็นคุณล่ะ เมื่อมีศูนย์เหรียญกับศูนย์จิ๊กซอว์คุณจะทำยังไงนะ แต่ผมนั้นแล้วก็ ผมก็เลยตามหาสมาชิก
แถวๆเนี้ยว่า
จะมีใครร่วมทีมไปกับผมหรือไม่
ว่าไงเลมแรมไม่น่ามีอ่ะไม่มีอะไรให้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปวางฮามอยก็เป็นไปไม่ได้เพราะผมมีนะมีเส้นเดียวเท่านั้นโกนทิ้งหมดแล้วทุยไม่ใช่เฮ้ยว่าไงพ่อหนุ่มไอ้นี่มันตัวผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย ผมแค่จะชวนเขาร่วมทีมเขาก็ตอบมาว่าอืบนี่แปลว่าเข้าร่วมแล้วอย่างนั้นเหรอ ว่าหาอีกตัวหนึ่ง สงสัยเมื่อผู้ร้ายเสียสละมันเกี่ยวอะไรกับผู้ร้ายวะ หายจะถึงเราหายนะคืออะไรอ่ะ อ่านไทยแล้วก็อ่านแล้วก็งงนะครับ <laughs> อ่านไทยแบบงงๆนั่นก็คือผมนั่นเองแหละครับ ผมก็เลยตามหาสมาชิกในทีมของผมที่หายไป แปลว่า Data หายเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับเฮ้ยนี่มัน ปลาคาร์ฟทุยไอ้เชี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทีมของผมกันล่ะเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวยังไงล่ะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินตามหาทีมที่หายไปของผมต่อว่าแล้วผมก็เจอกับบุรุษในตำนาน ป่ากินนั่นเองนะฮะ โย่อยากได้ quest รายวันหรือไม่แต่มันเกี่ยวอะไร quest รายวันฟะ ผมไม่ได้ต้องการ quest รายวัน ผมต้องการให้คุณมาเข้าทีมของผมต่างหากล่ะ เพราะตอนนี้ผมไม่มีอะไรลงแล้ว <laughs> ผมก็เลยตามหา ที่มาอยู่ใน map อย่างนั้นเหรอ จริงๆกูต้องตามด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ย เชี่ยดูดินี่สายน้ำอันหลั่งไหลไม่ทำไมมันสวยจังวะเนี่ย สายน้ำนี่โคตรสวยครับดูดิเชี่ยเอ้าแล้วผมมาอยู่หลัง warp อย่างนั้นเหรอ เชดหลัง warp ก็มีอยู่ตรงนี้ครับก็จะมีสะพานที่ยาวเหยียดขึ้นไป ยันคฤหาสน์ด้านบนแล้วผมไม่รู้เลยนะว่ามีทางนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยโคตรคมผมสามารถเดินขึ้นบันไดได้ด้วย What the fuck ไม่เคยมาเลยครับพี่ ดูดิเฮ้ยนี่มันราชวังเชดไอพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ย สนใจที่จะเข้าทีมของผมหรือไม่ นี่มันกิลกาแมสไม่ใช่หรอวะเนี่ย ราชาแห่งรัตติกาลเฮ้ยโดดลงด้านหลังได้ด้วยเฮ้ย เชดมันมีทางที่ตกแมปได้เลยจนพวกผมแบบทำไงดีวะมันไกลเกิน ผมเลยตัดสินใจที่จะ ใส่เกียร์หมาเพราะว่าไม่ไหวแล้วถ้าผมเดินอย่างเต่าจากด้านหลังไปถึงด้านหน้าเนี่ยมันจะนานแน่นอน ผมเลยตัดสินใจใส่เกียร์หมา แล้ววิ่งติด speed ไปอยู่ด้านหน้า นั่นแหละครับ <laughs> ผมเลยตัดสินใจใส่เกียร์หมาแล้วก็ไปหาพรรคพวกของผมต่อ เพราะว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ยมันไร้สาระเกินไปอะนะเฮ้ยผมเจอแล้วตัวตึง นี่ผมก็เลยถามเขาว่า พี่ครับพรรคพวกผมอยู่ไหนครับพี่ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีการเหมือนตัวเองแข่งแก่ขึ้นจนทดสอบนี่เขาโอ้ เขาบอกว่าพรรคพวกของผมน่ะอยู่ที่ห้องแลบอย่างนั้นเหรอ ผมเลยตัดสินใจที่จะเดินตามหาห้องแลบ แล้วก็มองไปมา นอนไม่หลับนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ไม่น่าจะใช่แลบแน่นอนฮะ ผมเลยตัดสินใจมองซ้ายมองขวาแล้วก็เดินไปนี่มันแบนเนอร์ แล้วก็เดินวนไปตรงนี้ และนั่นมันกิว แต่ตรงนั้นก็คือ เหตุการณ์และโรคเอดส์ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมจะติดเอดส์ไหมนะ แต่คงไม่หรอก <laughs> เฮ้ยเจอแล้ว นี่มันปราสาทแลบนี่หว่า เฮ้ยแต่อ้าวมันก็อยู่ข้างๆแล้วเดินไปไหนเนี่ย และผมก็ต้องวาร์ปเข้าไปในแลบ แล้วก็ตัดสินใจหาพรรคพวกของผมต่อ ที่ได้หายตัวไป และอยู่นี่ไง เฮ้ย เจอแล้ว เอออะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าใช่ แต่นี่คือหนอนบุ้ง สุดแสนราชาสร้างหนอน ผมอยากจะหาสายพันธุ์ใหม่ แล้วว่าสายพันธุ์เที่ยถ้ามันจะไวขนาดนี้ ให้พอคุณอ่านเถอะไอ้สิ ให้ตายเถอะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินตามหา วิวัฒนาการนี่ก็ทำให้ศูนย์อย่างนั้นเหรอเฮ้ยโอ้โหตึงโอ้ มีแต่เลขศูนย์แล้วตรงนี้มาทำไมสามมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ตัดสินใจที่จะ เดินออกหน้าประตู ทางนี้ทางออกสินะ แล้วก็เดินตามหาพรรคพวกของผมต่อ แต่ทว่านั้น ผมก็มีสะกิดใจอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือรายการ quest ตรงนี้ มันสามารถรับได้อย่างนั้นเหรอ ก็คือเลเวล0ก็รับได้10จิ๊กซอว์เนี่ยเฮ้ยทำไมมัน bug ไปเวล2แล้ววะ ในเมื่อผมตอนเนี้ยผมเวล1อยู่นะผมก็ไม่รู้กัน ไม่ใช่ bug ไปเวล2นี่เฮ้ยตอนนี้ผมมีความหวังอยู่10แคปซูล ทำให้ผมได้ทีมที่แข็งแกร่ง แบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะ อย่าแล้วเราจะได้ทีมที่แข็งแกร่งหรือไม่เรามาดู นี่ไปเลยเปิด5ไปเลยคือ เชี่ยอะไรเนี่ย เอาตัวซ้ำด้วย แล้วก็เปิดอีก5โอ้ยตัวซ้ำด้วย ผมก็เลยตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ในตอนนี้ ออกเกมครับ จะอยู่ทำหอยหลอดอะไรนะครับพี่โอ้โหถ้าจะขนาดนี้